ใจมึงแม่งได้เหรอคุนญ่าถ้าใจมึงได้มึงมาเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะใจมึงได้ใจมึงอยากเล่นใจมึงอยากมาแมนยูไนเต็ดก็มาเลยนี่คือคุนญ่าไม่ใช่คุณปู่ตัวนี้รากเลื้อยทะลุทะลวงได้โหดมากมาเทลคุนญ่าผีล่าหกสิบสองล้านปอนด์คุนญ่านะไม่ใช่คุณยายและก็ไม่ใช่คุณตาและก็ไม่ใช่คุณปู่ตัวนี้คือคุนญ่าตัวรุกของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์อ่ะเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลนะครับติดทีมชาติบราซิลแล้วสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับเล่นให้สโมสรนะฮะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นั่นเองถนัดเท้าขวาเล่นตำแหน่งไหนบ้างเล่นตำแหน่งตัวรุกได้เล่นหน้าเป้าได้เล่นหน้าปีกซ้ายได้และก็สถิตินะฮะลงเล่นไปยี่สิบเก้านัดยิงไปสิบห้าลูกแอสซิสต์ไปสี่จำนวนการทำประตูเนี่ยก็ใช้ได้เลยยอดเยี่ยมเลยนะพอใช้ได้ครับถึงแม้ว่ามันจะใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองแต่ว่าโอเคมันก็ยิงประตูได้ก็โอเคอยู่สมน้ำสมเนื้อนะกับการอยู่ทีมอย่างวูฟแฮมตันนะครับส่วนสไตล์การเล่นเป็นยังไงนะสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นตัวรุกแบบตัวรุกจ๋าๆเลยนะแต่ด้วยความที่เขาก็ยืนหน้าเป้าได้แต่จริงๆผมว่าตำแหน่งที่น่าจะเอามาเล่นสำหรับแมนยูไนเต็ดผมว่าน่าจะไปเล่นตัวรุกมากกว่าหน้าเป้านะสำหรับคุนญ่าเพราะคุนญ่าเองเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมชอบอย่างหนึ่งคืออะไรไหมฮะแม่งลากเลื้อยกินตัวดีชิบเป๋งแม่งทะลุทะลวงแบบโอ้โหดีมากครับด้วยความที่เป็นนักเตะบราซิลด้วยฮะมันก็อาจจะมี skill ลากเลื้อยที่ดีแล้วการจ่ายบอลก็พอใช้ได้จบสกอร์ผมว่ามันอาจจะเปลืองนิดนึงแต่เป็นนักเตะที่หาช่องหาโอกาสดีมากๆนะครับในการจบสกอร์ว่าอันนี้ดีอายุเท่าไหร่เออลืมบอกอายุนะฮะไม่มากและก็ไม่น้อยเป็นนักเตะที่ไม่ใช่เด็กแล้วแล้วก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วอายุยี่สิบห้าฮะสำหรับมาเตอุส คุนญ่าและก็ไม่ต้องปรับตัวพรีเมียร์ลีกแล้วเพราะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับถ้าเอามาก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง tempo จังหวะเกมเรื่องพรีเมียร์ลีกใช้ได้เลยนะครับแต่อาจจะต้องมาปรับจูนกับระบบของพี่เจ๋งสักหน่อยสักนิดนึงแต่ด้วยความที่เขาเป็นนักเตะบราซิลเนี่ยพูดภาษาเดียวกับรูเบนโมริมอยู่แล้วเพราะบราซิลใช้ภาษาโปรตุเกสถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยนักเตะบราซิลนักเตะโปรตุเกสเนี่ยมันจะพูดภาษาเดียวกันนะครับฉะนั้นในการสื่อสารนะฮะมันก็จะง่ายสำหรับโค้ชและก็นักเตะเองอ่าจากแหล่งข่าวนะครับลอรี่วิชเวลนะอันนี้สื่อ tier หนึ่งเลยนะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ล็อกเป้าหมายนะครับที่จะเอามาเทลคุนญ่ามาร่วมทีมซึ่งค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันอยู่ในราคาที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ก็คือจ่ายราคานี้ซื้อได้เลยครับฉะนั้นคู่แข่งมันอาจจะมีพวกลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลอาจจะมีอาร์เซนอลก็ได้ไม่รู้นะครับเชลซีอะไรเงี้ยผมว่ามันมีคู่แข่งแล้วกับทีมใหญ่แต่ว่าแมนยูไนเต็ดตอนนี้น่าจะเป็นเต็งหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นทีมที่สนใจแบบจริงจังแล้วไม่ใช่แค่นั้นนิวคาสเซิลครับได้ท้าบทามตัวคุนญ่าแล้วนะอ่าอยากได้คุนญ่าไปร่วมทีมแต่คุนญ่าเหมือนจะปฏิเสธนะครับเหมือนคุนญ่าอยากจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเว้ยใจมึงแม่งได้เหรอคุนญ่าถ้าใจมึงได้มึงมาเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะใจมึงได้ใจมึงอยากเล่นใจมึงอยากมาแมนยูไนเต็ดก็มาเลยฉะนั้นนะครับมาชูคุนญ่าราคา ห หกสิบสอง ล้านปอนด์ครับ ใครอยากได้กดหนึ่งให้พี่หน่อยฮะ ใครไม่อยากได้กด สอง ครับ ลองโหวตมาฮะ เดี๋ยวพี่จะรออ่านคอมเมนต์ครับ จัดไป จองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หกสิบ เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม เจ็ด ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเอง ได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ